สวัสดีครับเพชรอาเธอร์ บังมัดคลองตัน
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันเถอะ
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ค่ายปีหนึ่งครับ
อ่าอยู่ที่อุบลที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
และเพื่อนพี่ๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรทวีชัยเนาะยังไม่เคยต่อยกันเลย ครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
อาฝีมือสี่
วันนี้มาเจอเพชรทวีชัยวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเดียวล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ที่นี่
วันนั้นต่อยกับ
เสือภูมิครับ
เป็นบ้างวันนั้น
เสมอครับ
เสมอเสือภูมิวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยแปด
ร้อยแปดวันนี้ก็ต่อยร้อย
แปด
ร้อยแปดเหมือนกันแต่วันนี้มีเข็มขัดพายทีวีคิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งกลับบ้านได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ลดเท่าไหร่
ปอนด์กว่า
ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนะเป็นเส้นที่สองเลยใช่ไหมเนี่ยคุมมากี่กิโล
อ่าหกเจ็ดโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
อุบล
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากคนอุบลเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ